ครับวันนี้พบกับโอโตโยต้าโคราช1988 นะครับ วันนี้โอจะมานำเสนอว่าออกรถที่โอได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ แปลงหน้าแบบ GR Sport โลโก้แก้วครับผมที่ลูกค้าจะได้เลยนะครับ ที่ได้เลยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ก็มีการแปลงหน้าและแปลงท้าย แล้วก็ ตัวหน้าหลังคาก็จะรับเป็นสีดำให้และกระจกเป็นสีดำนะครับ ในส่วนตรงไฟหน้านะครับ ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มนะครับคันนี้ ก็จะเป็นไฟแบบดีเจนเดอร์สวยๆแบบนี้เลยครับ ในส่วนของช่วงล่างก็จะเป็นล้อนะครับ ที่ลูกค้าขอเปลี่ยนแม็กลายใหม่นะครับ เลือกลายได้นะครับ เรามีลายให้เลือกหลายลายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนแม็กแต่ยางเดิมนะครับผมแนะนำเป็นยางเดิมจะโอเคที่สุดแล้วครับ ในส่วน ด้านมือจับนะครับ มือจับก็จะเป็นสีดำหรือจะทำเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถได้นะครับ เป็นสีขาวมุก ในตัวคิ้ว กระจก เดิมๆเลยจะเป็นสีดำก็ทำการเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนเป็นสแตนเลส ดูหรูๆอย่างนี้เลยครับผมดูตั้งแต่สแตนเลสตัวนี้มันจะมีตั้งแต่ตัว V ขึ้นไปตัว Leader G มันจะไม่มีครับผม มาในส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ได้มีการแปลงท้ายเป็น GR Sport แล้ว เป็นเหมือนตัวท็อป GR Sport ของเราที่ขายดีแล้วฮะ มาด้วยโลโก้แก้วหลังเหมือนกันครับ ชุดนี้ให้ฟรีเลยครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม หรือโทรหาได้ที่เบอร์นี้นะครับ แคมเปญนี้แน่นอนครับผม ขอบคุณมากครับ